สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องโลกของเรานะคะ คือโลกที่เรายืนกันอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้นิ่งเลยนะคะ พื้นผิวมันมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จนน่าทึ่งเลยค่ะ ลองนึกภาพโลกเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนสิคะ ทวีปต่างๆ เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงที่เราเห็นทุกวันนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แนวคิดนี้ตอนแรก ๆ ที่อัลเฟรดเวกเนอร์เสนอเรื่องทวีปเคลื่อนที่เนี่ย คนคงแบบ เอ๊ะ แปลกจัง
ใช่ครับ ตอนนั้นก็คือฮากันน่าดูเลย เป็นเรื่องที่แบบสั่นคลอนความเชื่อเดิมๆมาก แต่การจะเข้าใจว่าเปลือกโลกมันเคลื่อนที่ได้ยังไงเนี่ย เราต้องมองลึกลงไปข้างใต้ครับ โครงสร้างข้างในโลกเรานี่แหละ คือกุญแจสำคัญเลย
งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยค่ะ โครงสร้างข้างในมันเป็นยังไงคะ ที่ทำให้แผ่นดินใหญ่ ๆ ทั้งทวีปเนี่ยมันขยับได้
หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีเปลือกโลกหรือ crust ที่เราอยู่กันเนี่ย ถัดลงไปก็เป็นเนื้อโลกหรือ mantle อันนี้หนามากเลย แล้วก็ใจกลางสุดคือแก่นโลกหรือ core แต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่โดยตรงจริงๆ เนี่ย มันคือชั้นนอกสุดที่เราเรียกว่าธรณีภาคหรือ lithosphere
ธรณีภาค
ครับ ซึ่งก็คือเปลือกโลกบวกกับเนื้อโลกส่วนบนสุดที่มันแข็งๆนะครับ มันไม่ได้ติดแน่นอยู่กับที่นะ แต่มันเหมือนกับเหมือนแผ่นน้ำแข็งแตกๆ หลาย ๆ แผ่นครับ แล้วมันลอยอยู่บนชั้นที่ร้อนกว่า หนืดกว่าข้างใต้อีกที คือชั้นฐานธรณีภาคหรือ asthenosphere
อ๋อ อ๋อ เหมือนแผ่นน้ำแข็งลอยบนน้ำเชื่อมข้นๆ อย่างนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเปลือกโลกส่วนที่เป็นพื้นทวีปกับส่วนที่เป็นพื้นมหาสมุทรนี่มันต่างกันไหมคะ
ต่างกันสำคัญเลยครับ เปลือกโลกทวีปหรือ continental crust เนี่ยจะหนากว่าแต่เบากว่า ส่วนเปลือกโลกมหาสมุทรหรือ oceanic crust จะบางกว่า แต่มีความหนาแน่นมากกว่า ไอความต่างเรื่องความหนาแน่นนี่แหละครับ เป็นปัจจัยสำคัญเลยเวลาแผ่นเปลือกโลกมันมาเจอกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนลึกลงไปอีกเนี่ย แก่นโลกชั้นนอกจะเป็นของเหลว เป็นเหล็กกับนิกเกิลหลอมเหลว ส่วนชั้นในสุดจริง ๆ เป็นของแข็งนะครับ เพราะความดันมันสูงมากๆ
เข้าใจเรื่องโครงสร้างแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาที่เวเจเนที่เขาบอกว่าทวีปเคยติดกันเป็นแผ่นเดียวเลย ชื่อพันเจีย อันนี้มีหลักฐานอะไรมายืนยันเรื่องที่ฟังดูเหลือเชื่อขนาดนี้คะ
มีหลักฐานชัดเจนเลยครับ อย่างแรกเลยนะ ดูง่ายๆ คือรูปร่างขอบทวีป
อ๋อ ที่มันต่อกันได้
ใช่ครับ เหมือนจิ๊กซอว์เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกาใต้กับแอฟริกานี่ต่อกันแทบจะสนิทเลย
จริงด้วยค่ะ
และที่สำคัญมากๆเลยก็คือฟอสซิลครับ
ฟอสซิล
ครับ มีการไปเจอซากพืชซากสัตว์ ชนิดเดียวกันเป๊ะๆเลย ในทวีปที่ตอนนี้อยู่ห่างกันคนละซีกโลก อย่างเช่นมีโซซอรัสเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานน้ำจืด
ค่ะ
ดันไปเจอทั้งในอเมริกาใต้แล้วก็เจอในแอฟริกาด้วย แสดงว่าเมื่อก่อนแผ่นดินมันต้องเคยติดกันแน่ๆ เพราะสัตว์พวกนี้มันว่ายข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไม่ได้หรอกครับ
แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้แผ่นเปลือกโลกใหญ่ ๆ พวกนี้ มันเคลื่อนที่ไปได้ มันดูใหญ่โตมหาศาลขนาดนั้น
ตัวขับเคลื่อนหลักเลยนะครับ มาจากความร้อนข้างในโลกเรานี่แหละครับ
ความร้อนเหรอคะ
ครับ ในชั้นเนื้อโลกเนี่ยมันมีหินหนืดที่ร้อนจัดๆไหลเวียนเป็นวงจรอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่าวงจรการพาความร้อนหรือ convection cells นึกภาพคล้ายๆน้ำในหม้อต้มที่มันเดือดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หินร้อนๆข้างล่าง มันจะลอยตัวขึ้นมา พอเย็นลงมันก็จมกลับลงไป การไหลเวียนช้าๆ แต่มีพลังมหาศาลนี่แหละครับ ที่ค่อยๆลาก ค่อยๆ ดันแผ่นเปลือกโลกที่อยู่ข้างบน ให้เคลื่อนที่ไปด้วย
โหเหมือนมีสายพานยักษ์อยู่ใต้เท้าเราตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย แล้วพอแผ่นเปลือกโลกพวกนี้มันเคลื่อนที่ มันส่งผลอะไรให้เราเห็นบนพื้นผิวโลกบ้างคะ
ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือตามแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกครับ มันมีอยู่ 3 แบบหลักๆ แบบแรกคือมันเคลื่อนที่เข้าหากัน convergent ถ้าเป็นแผ่นทวีปชนกับแผ่นทวีป ชนกันแบบจังๆเลยนะ มันจะดันกันจนโก่งตัวขึ้นมา เกิดเป็นเทือกเขาสูงมโหฬารเลย
อย่างเช่น
อย่างเทือกเขาหิมาลัยไงครับ ที่เกิดจากการชนกันของแผ่นอินเดียกับแผ่นยูเรเชีย แล้วรู้ไหมครับว่ามันยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะ ประมาณปีละ 5 เซนติเมตร
ฮะ ปีละ5 เซนเลยเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย มันยังขยับอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ เพราะแผ่นอินเดียมันยังคงมุดเข้าไปใต้แผ่นยูเรเชียอยู่เรื่อยๆครับ
โห แล้วถ้าไม่ใช่แผ่นทวีปชนกันล่ะคะ ถ้าเป็นแผ่นมหาสมุทรเข้ามาเกี่ยวด้วย
ถ้าเป็นแผ่นมหาสมุทรซึ่งมันหนักกว่าชนกับแผ่นทวีป หรือชนกับแผ่นมหาสมุทรด้วยกันเองเนี่ย แผ่นที่หนักกว่ามันจะมุดตัวลงไปข้างใต้ครับ เรียกว่า subduction
มุดลงไป
ใช่ครับ การมุดตัวลงไปเนี่ย มันทำให้เกิดร่องลึกก้นสมุทร Ocean Trench แล้วหินที่มุดลงไป พอเจอความร้อนสูงๆ มันก็จะหลอมละลาย กลายเป็นแมกมา แล้วแมกมานี่ก็จะปะทุขึ้นมากลายเป็นแนวภูเขาไฟตามขอบทวีป หรือถ้าเกิดกลางทะเลก็เป็นหมู่เกาะภูเขาไฟ
อ๋อ นี่เองที่มาของที่เรียกว่า วงแหวนแห่งไฟหรือ Ring of Fire รอบแปซิฟิกที่มีแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดบ่อยๆ
ถูกต้องเลยครับ บริเวณนั้นคือแนวที่แผ่นเปลือกโลกมันมุดตัวกันเยอะมาก
เข้าใจแล้วค่ะ นั่นคือแบบเข้าหากัน แล้วถ้ามันไม่ได้ชนกันแต่แยกออกจากกันล่ะคะ divergent
ถ้ามันแยกออกจากกันเนี่ย แมกมาจากข้างใต้ก็จะดันแทรกตัวขึ้นมา พอเย็นตัวก็จะสร้างเป็นเปลือกโลกใหม่ขึ้นมาแทน ถ้าเกิดใต้ทะเลมันก็จะกลายเป็นแนวสันขอกลางมหาสมุทรยาวเป็นทิวเลยครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดบนบก แผ่นดินมันจะค่อยๆทรุดตัวลง กลายเป็นหุบเขาทรุด Rift Valley อย่างเช่น Great Rift Valley ที่อยู่ในแอฟริกาตะวันออกนะครับ
อันนั้นที่เขาว่ากันว่าในอนาคตมันอาจจะฉีกทวีปแอฟริกาออกจากกันเลย
ใช่ครับ มีเป็นไปได้เลยในระยะยาวมาก
โห แล้วแบบสุดท้ายคือ เคลื่อนผ่านกัน Transform อันนี้แค่เฉียดเฉียดกันไป แต่ก็อันตรายเหมือนกันใช่ไหมคะ
อันตรายมากครับ เพราะว่าแผ่นเปลือกโลกมันไม่ได้ถลายผ่านกันไปแบบเรียบๆลื่นๆ
ค่ะ
มันจะติดขัดครับ แล้วก็สะสมพลังงานเครียดเอาไว้ พอถึงจุดที่มันทนไม่ไหว มันก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมาตู้มเดียวอย่างรุนแรง กลายเป็นแผ่นดินไหวใหญ่ ๆ ตามแนวรอยเลื่อนพวกนี้
อย่างเช่นที่แคลิฟอร์เนีย รอยเลื่อนแซนแอนเดรส
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างคลาสสิกของรอยเลื่อนแบบเคลื่อนผ่านกันเลย
สรุปก็คือ ทั้งภูเขาไฟ ทั้งแผ่นดินไหว เทือกเขาสูงสูง ร่องลึกมหาสมุทร หุบเข้าทรุด ทั้งหมดนี่ล้วนเป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกพวกนี้เอง
หลักๆ เลยคือใช่ครับ พลังงานจากภายในโลก
แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามันยังมีพลังจากภายนอกโลกด้วย ที่คอยปรับเปลี่ยนพื้นผิวโลกที่เราเห็นเห็นกันอยู่
ถูกต้องครับ คือพลังจากข้างในมันสร้างภูมิประเทศ สร้างภูเขา สร้างหุบเขาขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ทันทีที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย พลังงานจากภายนอกอย่างแสงแดด ลม น้ำ น้ำแข็ง มันก็จะเริ่มทำงานทันทีเลย ทั้งการผุพัง weathering ที่ทำให้หินมันแตกสลายตัว แล้วก็การกร่อน erosion ที่พัดพาเอาเศษหินดินทรายพวกนั้นไปทับถมที่อื่น
อ๋อ เหมือนอันนึงสร้างอีกอันนึงก็คอยมาซอกมาทำลาย
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นการปะทะกันระหว่างพลังสร้างกับพลังทำลาย ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาบนผิวโลกเรา
มีตัวอย่างที่เห็นชัดๆไหมคะ กระบวนการพวกนี้
มีเยอะแยะเลยครับ อย่างเช่น หุบเหวลึกๆ ชันๆ อย่างแกรนด์แคนยอน หรือบ้านเราก็อย่างออบหลวง พวกนี้ก็เกิดจากแม่น้ำที่มันกัดเซาะหินแข็งๆ ลงไปเรื่อยๆ เป็นล้านๆปี
ค่ะ
หรืออย่างดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเดลต้า อันนั้นก็เกิดจากการที่แม่น้ำพัดเอาตะกอนมาทับถมกันตรงปากแม่น้ำ หรือแม้แต่ถ้ำสวยๆ ในภูเขาหินปูน ก็เกิดจากน้ำฝนที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ค่อยๆ ละลายเนื้อหินปูนไปทีละนิดๆ จนเป็นโพรง เป็นถ้ำขึ้นมา
โหฟังดูแล้วโลกเรานี่ช่างเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ นะคะ มีทั้งพลังจากข้างในที่คอยขับเคลื่อนทวีป ดันภูเขา แล้วก็มีพลังจากข้างนอกที่คอยแกะสลักปรับเปลี่ยนพื้นผิวอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สิ้นสุดจริง ๆ แม้ว่าในมุมมองชีวิตของมนุษย์เรา มันอาจจะดูช้ามากๆก็ตาม ลองคิดดูเล่น ๆ สิครับว่า ในเมื่อแผ่นเปลือกโลกมันยังคงเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อย ๆ แบบนี้
ค่ะ
อีกสัก 50 ล้านปีหรือ 100 ล้านปีข้างหน้า แผนที่โลกเราจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดไหน
โห คงนึกภาพไม่ออกเลยนะคะ
แล้วการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขนาดนั้น มันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ต่อสภาพแวดล้อมในอนาคตของเรายังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากๆครับ